สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครู Namwan วันนี้คุณครูจะมาสอนในรายวิชาภาษาไทย เรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทก ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะคะ เรามาดูกันก่อนว่าเรื่องนี้มีต้นกำเนิดมาจากอะไรและใครเป็นคนแต่ง ผู้แต่งนะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งซึ่งมีพระนามเดิมว่าทองด้วงนั่นเองค่ะ ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องนี้นะคะก็คือกลบทละคร จุดประสงค์ในการแต่งนะคะก็คือ เพื่อเป็นการเผยแพร่และสืบทอดคติธรรมของพระพุทธศาสนาและความเชื่อเรื่องเทพเจ้า ในศาสนาฮินดูนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือกลบทละคร กลบทละครนะคะสามารถแบ่งได้สามอย่างนั่นเองนะคะ ก็คือ หนึ่ง เมื่อนั้น สอง บัดนั้น และ สาม มาจะกล่าวบทไปค่ะ ใช้ยังไงเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อนั้นนะคะจะใช้ขึ้นต้นตอนกล่าวถึงตัวละครสำคัญของเรื่องอย่างเช่น ชั้นกษัตริย์ นางเอก พระเอก อะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปบัดนั้นก็จะใช้กล่าวถึงตัวละครที่ไม่สำคัญนะคะ ก็อย่างเช่น ตัวเสนา ตัวตลก แล้วก็ยักษ์ประมาณนี้นะคะ มาจะกล่าวบทไปนะคะ ก็จะใช้เมื่อเราจะเปลี่ยนเรื่องหรือเล่าเรื่องใหม่นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวละครหลักของเรื่องนารายณ์ปราบนนทกกันดีกว่าว่ามีใครบ้าง ภาพแรกนะคะก็จะคือนางอัปสร ภาพที่สองก็คือพระนารายณ์ ภาพที่สามก็คือพระอิศวร ภาพที่สี่ก็คือเทวดา และภาพที่ห้าก็คือนนทกนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนรู้ตัวละครหลักแล้ว ต่อมาเรามาฟังเนื้อเรื่องย่อกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเนื้อเรื่องย่อนะคะ คุณครูนะคะ ได้ย่อมาเป็นหัวข้อย่อยๆ ให้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว เพื่อความกระชับเนาะ แล้วก็ความเข้าใจง่าย เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ คือนนทกเป็นยักษ์รับใช้พระอิศวร นนทกเป็นยักษ์ที่ทำหน้าที่ล้างเท้าให้เทวดา แต่ถูกเหล่าเทวดากลั่นแกล้งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือนนทกขอพรจากพระอิศวร เนื่องจากความแค้นเคืองของนนทกนะคะ ก็เลยไปประทานขอนิ้วเพชรที่มีฤทธิ์ฆ่าคนตายจากพระอิศวรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ นนทกใช้ฤทธิ์ทำลายล้าง ทำลายล้างยังไง ใครรู้บ้าง นนทกนะคะใช้ฤทธิ์ที่ได้รับเนี่ยไปทำร้ายเหล่าเทวดาก็คือฆ่าเหล่าเทวดาที่เทวดานะคะ มากลั่นแกล้งตนในการที่มาจิกหัวอะไรแบบนี้ เวลาที่นนทกเนี่ยล้างเท้านั่นเองค่ะ เรามาฟังประเด็นต่อมากันเลยนะคะ ก็คือพระนารายณ์ปราบนนทก ซึ่งพระนารายณ์เนี่ยได้แปลงร่างมาเป็นนางฟ้านางสวรรค์ก็คือนางอัปสร เพื่อล่อลวงให้นนทกเกิดความหลงไหลตายใจ และใช้ท่านาคาม้วนหางในการสังหารนนทกนั่นเองค่ะ ในอีกหัวข้อหนึ่งนะคะก็คือคำท้าทายและการเกิดใหม่ ก่อนนนทกจะตายเนี่ยพระนารายณ์ได้บอกกับนนทกว่าชาติหน้าเนี่ยเรามาต่อสู้กันอีกครั้ง โดยจะให้นนทกเนี่ยเกิดเป็นยักษ์ที่มีสิบพักสิบเศียรยี่สิบมือ ส่วนพระองค์นะคะจะเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาที่มีแค่สองมือเท่านั้นเอง ต่อไปนะคะเราไปดูในส่วนคุณค่าทางด้านเนื้อหากันเลยค่ะ คุณค่าทางด้านเนื้อหานะคะก็คือสะท้อนให้เห็นความเป็นจริงของโลกว่ามีความรัก ความโกรธ ความหลงอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็การไม่ให้อภัยซึ่งนำมาสู่ความเดือดร้อนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคือคุณค่าทางสังคมและวัฒนธรรมนะคะ สะท้อนค่านิยมอะไรบ้างนะคะ ก็คือสะท้อนค่านิยมทางด้านการทำดี การทำชั่วนั่นเองนะคะ สะท้อนความเชื่อเรื่องชาติภพ สะท้อนวัฒนธรรมทางด้านการร่ายรำนั่นเองค่ะ ในส่วนต่อมานะคะก็คือรสวรรณคดี อย่างแรกนะคะก็คือเสาวรจนีก็คือการชมความงาม ชมโฉม การชมความงามทั้งตัวละครและสิ่งต่างๆ เมื่อนนทกเห็นนารายณ์แปลง ก็ตกใจตกตะลึงในความงามถึงกับพรรณนาออกมา ตามบทประพันธ์ที่ขึ้นไว้หน้าสไลด์เลยนะคะ ต่อมานะคะก็คือนารีปาโมทคือบทเกี้ยวพาราสีของนนทกแล้วก็นางเทพอัปสร ซึ่งนนทกเนี่ยเขาได้พูดว่า สุดเอ๋ยสุดสวาทโฉมประหลาดล้ำเทพอัปสร ทั้งวาจาจริตก็งามงอน ควรเป็นนางฟ้าฟ้อนวิไลลักษณ์ อันซึ่งธุระของเจ้าหนักเบาจงแจ้งให้ประจักษ์ ถ้าวาสนาเราเคยบำรุงรัก ก็จะเป็นพักผลสืบไป ตัวพี่มิได้ลวนลาม จะถือความสิ่งนี้นี่ไม่ได้ สาวสวรรค์ขวัญฟ้ายาใจ พี่ไร้คู่จะพึ่งแต่ไมตรี รสวรรณคดีต่อไปนะคะก็คือพิโรธวาทัง ก็คือบทตัดพ้อหรือว่าบทโกรธตอนที่นนทกนะคะต่อว่าเทวดาที่กลั่นแกล้งตน แล้วก็บทสุดท้ายนะคะก็คือสลปังคพิสัยก็คือบทเศร้าโศกบทคร่ำครวญ กล่าวถึงตอนที่นนทกเนี่ยลำพึงลำพันขอเข้าเฝ้าพระอิศวรนั่นเองค่ะ